สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงครับวันนี้จะมาชวนคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงรู้ทันปีมะเส็ง 2568 ปีมะเส็งหรือว่าเป็นปีงูเล็กของเราเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าปีมะเส็งที่เข้ามาในปีนี้เนี่ยมันส่งผลกับเราอย่างไรบ้างนะครับสำหรับพลังปีมะเส็งปีมะเส็งนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าเป็นงูเล็กนะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังงานธาตุไฟ แต่เมื่อเราพิจารณาดีนะครับว่าภายนอกของงูเป็นไงครับดูเหมือนจะสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะจู่โจมมีความอันตรายแฝงอยู่ดังนั้นปีมะเส็งเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพลังงานธาตุไฟที่เป็นไฟที่มีความร้อนแรงดั่งดวงอาทิตย์นะครับบ่งบอกถึงสภาพการในปัจจุบันทั้งภายในประเทศเองหรือว่าในระดับโลกเนี่ยมีความผันผวนมีการเปลี่ยนแปลงสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่ใจคอยปรับตัวนะครับคอยมองหาโอกาส เราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยในปี 2568 นี้นะครับก็เป็นปีแห่งการระแวดระวังภัยนั่นเองนะครับ